สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาเที่ยวชมสวนยามค่ำคืนครับผมมาดูแลว่าตอนกลางค่ำกลางคืนจะมีแมลงมารบกวนต้นพริกต้นอะไรไหม ตอนนี้ก็ปลูกไว้กินนะครับผม พริก ขี้หนู ตอนนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ พามาดูไฮไลท์อีกอันหนึ่งของบ้านณชั่วโมงนี้ก็คือนี่เลย มาดูนี่ มะละกอสองต้นเนี้ย ดกมาก ดกมากเลย ดู ที่มาดูกลางคืนตอนนี้คือพามาดูเผื่อว่ากลางคืนเนี่ยจะเจอพวกแมลงอะไรแปลกๆดูดิ โอ้โห ด้วยความดกของเขาเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย ลูกมันก็เลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินไปโน่นครับผมไปดูอย่างอื่น ในบ้านนี่แหละ อันนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์อันหนึ่งนะเพราะว่าเป็น แคคตัสอันนี้ตอนที่มันเป็นดอกสวยๆนะ ดอกสวยอันนี้เป็นลูก ไม่รู้ใครเคยกินหรือเปล่าเนี่ยนะมันกินได้ไหม กล้วยไม้นี่ก็ ออกปีละครั้งครับผมออกปีละครั้งพอให้ได้ชม นี่แหละต้นนี้แหละครับที่เขาจะออกดอก อันนี้ก็ใบเตยสวยๆใบเตยสวยๆเยอะด้วยนะ เนี่ยปลูกตรงกระถางนี้ก็ ข้างบ้านเขาบริจาคมาแต่ว่าก็ถือโอกาสมาปลูกใบเตยไว้เนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยได้ใบเตยมาปลูก สวยๆ พามาเที่ยวชมยามค่ำคืน สวนตอนนี้นะ ตอนนี้ก็อีกไฮไลท์หนึ่งของบ้าน ว้าวดูพี่น้อง <laughs> พริก นี่แหละที่บอกว่าดกดกอ่ะก็คือดกแบบ อลังการงานสร้างแต่ลูกมันอาจจะเม็ดอาจจะเล็กหน่อยเพราะเป็นพริกที่ปลูกในบ้านเนาะไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย พริกกะเหรี่ยง มาดูว่าตรงนี้มันจะ ไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็นที่ว่ามันมาดู เนี่ยไม่เห็นมีแมลงมารบกวนแล้วแต่อย่างว่าพริกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่รอฝนตกนะจะมีตัวอะไรไหน ทั้งอึ่งอ่างทั้งคางคกแถบนี้มี ให้ดู เนี่ย มะละกอต้นนี้ได้กินแน่นอน เพราะมันติดแล้ว ต้นเล็กๆเนี่ย บ้านนี้มีมะละกอหอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ดูพริกสวยๆงามๆไปก่อน